สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาที่ทุ่งนาเกษตรผสมผสานครับผม วันนี้นะฮะก็จะพาทุกคนมาดูว่าปลูกอะไรกันบ้างนะครับในพื้นที่1ไร่นะครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูที่แหล่งน้ำเพื่อทำการเกษตรนะครับ ว่าตรงนี้ทำที่ไว้สำหรับปั๊มน้ำเรียบร้อยแล้ว ครับผมและนี่จะเป็นตัวสายส่งน้ำนะครับ สายยางเพื่อที่จะใช้ในการเกษตร และรดน้ำต้นลิ้นจี่ครับผม ตามนี้เลยนะครับ ทางด้านล่างตรงนี้ ก็จะเป็นสายยางนะครับ อันนี้ปลูกได้2อาทิตย์กว่าแล้วครับสำหรับต้นลิ้นจี่ก็ถือว่าโอเคเลย คาดว่าน่าจะติดอยู่นะครับผม น่าจะไม่มีปัญหาอะไร นี้นะครับเราก็จะมาดูแตงโมนะครับ ตรงนี้แตงโมก็ขึ้น1ลูกแล้วครับ เพิ่งปลูกไปแค่ไม่กี่อาทิตย์เอง นี่นะครับผมซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ1ลูก ก็จะมีลูกแรกนะครับ ลูก2ลูก3ก็ค่อยๆตามกันมานะครับ ก็ให้คุมไว้เหมือนเดิมเพื่อรอการเจริญเติบโตต่อไปครับผมนี่นะครับก็จะถึงขั้นตอนการรดน้ำลิ้นจี่ครับผม และพืชต่างๆครับผม ไปกันเลยครับ ครับเครื่องเริ่มทำงานแล้วนะครับผมน้ำก็ไหลแล้วนะครับ ไปตรงนู้นเลยครับผม เราลงมาดูกันเลยดีกว่าครับ ว่าน้ำจะไหลแรงหรือเปล่า ซึ่งสายส่งน้ำนี้นะครับจะเป็นขนาด2นิ้ว แรงดันปั๊มน้ำก็เป็นเครื่องขนาด2นิ้วเช่นกันครับผม ครับผมไหลแรงน่าดูเลยครับผมพุ่งสุดๆเลย คุ้มจริงๆครับ นี่ถึงขั้นตอนในการกักเก็บน้ำนะครับ เพื่อที่จะไปรดน้ำต้นกล้วยต้นลิ้นจี่ต่างๆ ที่น้ำไม่ถึงตรงคันนานะครับผม ก็จะมากักเก็บไว้นะครับที่กะละมังตรงนี้ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม รดน้ำไปเรื่อยๆ อันนี้หลังจากที่เรารดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีหลายอย่างเลย เราก็จะมีการคลุมหน้าดินนะครับ ต่อไป ยาวๆเลยครับผมซึ่งการคลุมหน้าดินอย่างนี้นะครับ เพื่อลดการพังทลายของดินและรักษาความชุ่มชื้นของดิน เพื่อตัวนี้ จะทำให้พืชเจริญเติบโตเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากเราเป็นดินทราย ซึ่งดินทรายไม่สามารถอุ้มน้ำ เราจึงต้องเพิ่มจุลินทรีย์ในดินนะครับ ด้วยการที่จะใช้พวกพืชต่างๆนะครับ เรียกว่าพี่เลี้ยงน้องน้องเลี้ยงพี่นะครับ เพื่อจะเป็นการเพิ่ม จุลินทรีย์ในดิน ทำให้พืชแต่ละชนิดมีการเติบโตได้ ดียิ่งขึ้นครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็จะคลุมดินไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะตรงนี้นะครับเราปลูกทั้งมะเขือ ฟักทอง พริก มีถั่วลิสง มีแตงไทย มีต้นกล้วย มีลิ้นจี่ครับผม ก็คือเราจะปลูกต้นลิ้นจี่นะครับ ระยะห่าง 4.5 คูณ 4.5 เมตรนะครับ ระหว่างต้นเราก็สามารถปลูกพวกพืชล้มลุก หรือพืชต่างๆได้นะครับผม เพื่อเป็นการสร้างจุลินทรีย์ให้กับดิน เป็นการปรับสภาพดินไปอีกทางหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะต้นกล้วย ซึ่งต้นกล้วยนะครับจะมีการคายน้ำนะครับ ลงสู่พื้นดิน ทำให้พื้นดินนะครับ เกิดจุลินทรีย์และเกิดดินร่วนขึ้นมานะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราคลุมดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครับผมตรงนี้นะครับก็จะมีการคลุมดินทั่วบริเวณนะครับ ที่เป็นแปลงผักแปลงพืชล้มลุก ชนิดต่างๆนะครับ เรียบร้อย และดูสวยงามเลยทีเดียวครับผม เราเข้ามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ จะเป็นแปลงถั่วลิสงนะครับ แปลงพริก แปลงมะเขือนะครับ มะเขือจะเป็นมะเขือพันธุ์ยักษ์ ลองเอามาปลูกดูในพื้นที่ดินทรายนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วดินทรายก็ปลูก พวกพืชทุกชนิดได้หมดเลย อยู่ที่เราจะมีการปรับสภาพดินยังไงนะครับ ข้ามมาดูตรงนี้เลยนะครับ จะมีต้นกล้วยด้วยนะครับ คันนาก็จะมีทั้งไผ่หวานด้วย มีต้นกล้วยด้วย มีแก้วมังกรด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตาม ถ้ายังไงนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม ขอบคุณครับ